สวัสดีครับแฟนๆลุยสัน Channel ครับมื้อนี้มาพอกันแล้วครับกับครูกอบครับในช่องลุยสัน Channel นะครับก่อนอื่นใดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับครูกอบครับในช่องลุยสัน Channel นะครับ อ่ะครับมื้อนี้นะครับก็สิมี มาบอกวิธีนะครับการ ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ20 ลิตร นะครับภายใน5 มื้อนะครับเห็นแดงเลยนะครับเห็นมันแดงแป๊ดเลย นะครับใส่ได้นะครับบ่เกิน5 มื้อครับ ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสิมีอันไหนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับอุปกรณ์ของเฮาเด้อครับ อุปกรณ์ของเฮาก็ สิมีไข่นะครับ2หน่วย นะครับโยนลงไปเลยใน น้ำ20 ลิตรเด้อครับ ไปเลยครับ ผงชูรสนะครับ4 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ก็4 ช้อนนะครับ เอาตอนน้ำก็ได้ครับ ครับหลังจากนั้นเฮากับปั้นครับ ครับหลังจากนั้นเฮากับปั้นครับ ปั้นให้ละเอียดนะครับ โอเคครับละเอียดแล้วนะครับก็จะได้ น้ำอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวไปลุยต่อครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเฮาก็ เตรียมนะครับน้ำประมาณ20นะครับ20ถึง30 ลิตรนะครับ20ถึง30 ลิตร นะครับ เตรียมมาไว้นะครับเราก็มี หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ นะครับประมาณ3ลิตรนะครับ3ลิตร กับน้ำนะครับนี่แหละน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำที่เราเตรียมไว้นี่ นะครับโดยประมาณ25ลิตรนี่แหละ20 ถึง 30 ลิตรนี่แหละนะครับ คือตรงนี้แล้วก็ อาหารนะครับอาหารของจุลินทรีย์นะครับที่ปั้นมานะครับอาหารของจุลินทรีย์ นะครับหลังจากนั้นเขาก็ใส่เลยนะครับเขาก็ปรุงเลยนะครับ โดยใส่อาหารเข้าไปนะครับ โอ้กลิ่นสุดยอดนะครับ ใส่อาหารของจุลินทรีย์ลงไป นะครับ เอาให้หมดเอาให้เกลี้ยงนะครับ เอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง
เอามันถอดก้นไม่ได้ เพิ่งรู้ว่ามันถอดก้นได้
ครับ หลังจากนั้นเราก็ คนนะครับ หลังจากนั้นก็คน ครับ คนให้อาหารมันกระจายนะครับ คนให้อาหารมันกระจาย นะครับ เราก็เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ นะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปอันนี้ 1.25 ลิตรนะครับกับ3ขวด
2 ขวบ
นะครับเราก็ใส่ลงไปเลย3ขวดนะครับ ตัวนี้เพื่อเพิ่มนะครับ เร่งนะครับให้จุลินทรีย์มันแดงไว้ นะครับ มันมีอาหารแล้วมันก็ต้องมีตัวจุลินทรีย์นะครับ ต่อไปก็ขวดที่2ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไปก็ขวดที่3นะครับ ประมาณ5 มื้อนะครับหัวเชื้อมันก็สีแดงเต็มที่เลย หลังจากนั้นเราก็คนนะครับ เราก็คนให้อาหารกับจุลินทรีย์มันเกาะกัน กินกันกินอยู่ในนี้ โดยประมาณนะครับ ก็สิออก แดงน้อยๆนะครับ เดี๋ยวแดงเข้มนะครับ แดงเข้มก็ใส่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ4 มื้อครับเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกัน นี้จบแล้วครับ เราก็ตั้ง ตากแดดไว้นะครับแล้วก็มาคนทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีก4 มื้อครับ ครับมื้อนี้เป็น วันที่4นะครับแต่เราก็ต้องคนทุกมื้อทุกมื้อนะครับ คนทุกมื้อทุกมื้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้มันสีแดงแป๊ดบ่ นะครับ ครับหลังจากคนแล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยครับปิดฝาได้เพื่อว่ากันพวก แมงวันแมงหยังนะครับมาตอม นะครับเราคนทุกมื้อทุกมื้อนะครับ แดงมากเลยครับ นี่แหละครับ แดงสวยมากเลยครับ หลังจาก4 มื้อไปแล้วนะครับ เฮากะนี่แหละครับตั้งตากแดดตั้ง ตากแดดไว้แล้วก็มาคนทุกมื้อทุกมื้อนะครับ มันก็สิออกมาแดงสีหลังจากแดงสีเฮาก็สามารถที่จะไปใส่ได้เลย นะครับเฮาก็ไปใส่ได้เลย ในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่แหละครับแดงแป๊ดเลยนะครับ สวยงามมากครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยว คลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเฮาก็สิได้ความรู้ บ่มากก็น้อยนะครับกับในช่องอีสาน Channel ก็จังใดก็ขอฝากไว้แนวละกัน นะครับกับ ช่องลูกอีสาน Channel นะครับ ฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ